I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับ ตอนนี้ แกะของลูกค้าออกจากกล่องใหม่ๆเมื่อกี้เลยนะครับ กล่องก็มี แตกนะครับดีนะของไม่หลุดหายไปนะครับ เพราะว่าแพ็คมาก็ไม่มีอะไรเลยนี่ จะแคมมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าจะให้แปลงนะครับ แปลงแคม แคมตัวนี้ส่งมาแปลง เป็นแคมตัว เอส สี่ นะครับ ส่งมาแปลง เป็นตัว เอส สาม ตัวเก่านะครับ ตัวเก่า ใส่กับฝาตัวเก่า ปึ๊บอืม ชับนี่แคม นี่ มีบูทแคมมาด้วยนะครับ น้องเขาบอกว่าเก็บบูทแคมไว้หน่อยเนี่ยมันถอดไม่ออก อ่าถอดไม่ออกผมไม่ได้ยุ่งเพราะว่ามันแปลงมันก็ไม่ได้ยุ่งกับตัวนี่แล้วนะครับ นี่ ตัวแคมยังไม่ใช้งานเลยนะครับ ดูจากเนื้อผิวเนื้องานแล้วแคมยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะแปลงใส่ตัวเก่านะครับอ่ากล้องมาเห็นเลย เดี๋ยวแปลงใส่ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นเขียงเริ่มทำกันนะครับ มานี้นะครับของไข่เนี่ยของเฮงสุพรรณนะครับ ของจานเฮงนะครับนี่ ไป โอเค ตอนนี้ขึ้นเขียงมาแล้วนะครับ ขึ้นเขียงมาแล้ว ตัวนี้เป็นแคมนะครับที่จะแปลงนะครับนี่ แคมที่จะแปลงนะครับ แป๊บนึงนะครับ แคมที่จะแปลงใส่ตัวเก่านะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องรู้คือ เราต้องรู้ความยาวก่อน ความยาวของแคมตัวที่จะแปลง นะครับ ความยาวของแคมนะครับ จากท้ายแคมจนถึงหัวแคมเลยนะครับ นี่ ถ้าแบบคนไม่รู้นะครับ เราจะแปลงเนี่ยเราไม่รู้เนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ เจ็ดสิบหกจุดแปดศูนย์ ประมาณ แปดศูนย์ เจ็ดเก้า แปดศูนย์ นะครับ ทีนี้เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าแคม ของตัวเก่านะครับ มันมีความยาวที่เท่าไหร่นะครับ ของตัวเก่ามีความยาวที่เท่าไหร่นะครับ เราถึงจะเลือกแปลงได้ถูกนะครับ ของตัวเก่าเนี่ยมันจะ เมื่อกี้เราวัด เจ็ดสิบหกจุดแปดศูนย์ นะที่เราได้นะครับ ของตัวเก่า ถ้าเราไม่มีแคมเทียบนะครับ ของตัวเก่าจะอยู่ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันจะห่างมันจะสั้นกว่าของตัวเก่าเนี่ยของตัวใหม่นะครับ จะยาวกว่า ประมาณ สามจุดศูนย์ห้า มิลนะครับโดยประมาณนะ โดยประมาณนะครับ สามจุดศูนย์ห้า มิลอ่า นี่คือความยาวที่แตกต่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงกันเลย อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมจะตัดออกสามมิลแล้วก็กลึงลูกปืนเข้าอีกสามมิลนะครับก็ออกสามมิลนะครับ ทำให้มันสั้นกว่าสามมิล ตัดออกจากเดิมสามมิลแล้วก็ของตัวใหม่อีกสามมิล ครับ แป๊บนึงจะยันศูนย์ก่อน อันดับแรกเราต้องตั้งแคมก่อนนะครับตั้งแคม ให้นิ่งก่อนนะครับ สังเกตดูว่าแคมมันจะโยกอยู่แคมมันยังจะโยก ดิ้นซ้ายดิ้นขวาดิ้นไปดิ้นมาอยู่นี้แหละนะครับ เราก็ต้องตั้งให้มันนิ่งก่อน ผมจะใช้ตัวแดนเกียร์นะครับในการตั้ง นะครับ อันนี้ต้องแม่นยำหน่อยนิดนึงนะ ถ้าเราแบบขี้เกียจ ขี้เกียจใช้ได้อันแล้วก็ยันศูนย์เข้าเลย นะครับยันศูนย์เข้า รอบเครื่อง อันนี้ผมตั้งแบบเร็วๆเลยตั้งในสายตาไปเลยนะครับ ครับ เวลายันศูนย์หาศูนย์ตัว ชิ้นงานนะครับแล้วก็ จับ หลวมๆนะครับจับหลวมๆแล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็ยันศูนย์เข้าไปทีนี้ทีนี้จนรู้สึกว่ามันนิ่งเราคลายศูนย์ออกปุ๊บอ่ะ ยันเข้าไปยันเข้าไปยันเข้าไป จนเรามองด้วยตามันนิ่งแล้วนะครับเราล็อกแน่นปั๊บ ล็อกแน่นแล้วก็เปิดเครื่องดูอีกรอบนึง นะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มแปลงกันเลยนะครับมาเริ่มแปลงกันเลยนะครับ ครับน่าจะมองเห็นอยู่กันนะครับ ผมจะไม่วัดโดยรวมนะครับวัดตรงไหนก็ได้เราจะวัดจากตรงนี้มาก็ได้นี่ครับตรง เนื้อแคมมาก็ได้หรือว่าจะวัดจากระยะห่างตรงนี้ก็ได้นี่ อันนี้แล้วแต่เราสะดวกในการวัดนะครับนี่ วัดออกมาอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีความยาวอยู่ที่ แปดจุดสี่ นะครับเราต้องออกสามมิลก็จะเหลืออยู่ที่ อ่า ห้าจุดสี่ อ่าก็จะเหลือ ห้าจุดสี่ นะครับอ่ะผมจะตัดออกให้มันเหลือ ห้าจุดสี่ นะครับ โอเค เริ่มตัดกันเลย ถามว่าต้องกลึงอย่างเดียวไหมก็ ก็ไม่จำเป็นถึงขนาดว่านั่นนะครับถ้าเราแบบ ตัวนี้เพื่อให้งานมันแม่นยำนะครับบางคนอาจจะใช้เป็นหินเจียตัดเลยก็มีนะครับก็มี ถ้าคิดว่ามือนิ่งพอ ตัดได้ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อ่า เราต้องการให้มันเหลือ ห้าจุดสี่ นะครับเดี๋ยวขอวัดอีกรอบก่อน ปึ๊บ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  ให้มันเหลือ ห้าจุดสี่ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับนี่ ให้มันเหลือ ห้าจุดสี่ นะครับ อันนี้จะกินทีละนิดๆนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้จับจนเต็มหน้าแคมขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ยันศูนย์ไว้ มันจะเพี้ยนนะครับ ปั๊บอ่าโอเค ดูก่อนแม่นยำพอไหม ก็ต้องวัดอีกทีนะครับปึ๊บ เราต้องการ ห้าจุดสี่ อ่าออกอีกหนึ่งมิลนะครับ อีกหนึ่งมิล แป๊บหนึ่งนะ ลืมสเกลแล้วเมื่อกี้ปึ๊บ ห้าจุดเก้าอีกศูนย์จุดสามแป๊บหนึ่งนะครับตามสเกลกันตึงกัน ปึ๊บ ดูอีกรอบ โอเค ห้าจุดสี่สาม ได้แล้ว โอเค ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็คือความยาวตรงนี้ได้แล้ว ที่เหลือ เราก็ต้องกลึงเพื่อให้มันใส่ลูกปืนแคมได้พอดีนะครับ ลูกปืนแคมตรงนี้นะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าลูกปืนแคมมันมีความหนาที่เท่าไหร่ มันจะอยู่ประมาณแปดมิลนะครับ ผมจะกลึงเข้าตัวนี้ จากหน้าตรงนี้เลยเข้ามาข้างในแปดมิลนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ ห้ามิลนะครับ ห้ามิล อ่า นะ เดี๋ยวขอยันศูนย์ก่อนนะครับ ขอเช็คก่อน เช็คแป๊บหนึ่ง ตอนนี้แปดมิลแปดนะครับ แคมบางเจ้ามันจะไม่เหลือบ่าเลยนะครับ แคมบางเจ้าเนี่ยบ่าตรงรับลูกปืนจะไม่มีเลยนะครับผมก็ต้องได้เชื่อมนะครับ แต่ถ้ามันมีก็ไม่ได้เชื่อมนะครับ เจ็ดจุดห้า มันจะหายหรือเปล่านี่ อีกครึ่งมิล โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับบ่าลูกปืนก็คือได้แล้วนะครับ แปดจุดหนึ่งโอเคที่เหลือก็กึง taper ตรงนี้นะครับกึง taper กึง taper เพื่อให้ตอกใส่ลูกปืนแคมได้นะครับ taper จะปรับองศาเอียงก็ได้หรือว่าจะเดินมือก็ได้นะครับ โอเคเสร็จแล้ว นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับ เราหากระดาษทรายรูปเก็บนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับแปลงแคม นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านล่างดีกว่านะครับ ด้านหนึ่งผมมีฝา ลองหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามีฝาลูกค้าที่ซื้อมาเป็นของตัวเก่าไหมเดี๋ยวลองให้ดู มีไหมเนี่ย อ่ะมีอยู่ นะครับนี่ฝาตัวเก่า ตัวนี้ ฝาตัวเก่าอ่าแป้นคอตรงนี้มันจะ สั้นไม่เหมือนฝาตัวใหม่นะครับฝาตัวใหม่จะสูงกว่า นี่ฝาตัวเก่าตัวนี้เขามา ตัดวาล์วแล้วก็เจียบ่าให้ใหม่แล้วก็ปาดหน้าจิกเบ้าให้ใหม่ นี่ อ่าเดี๋ยวมันลองให้ดู นะครับว่าพอดีไหมก็ใส่ลูกปืนแคม อันนี้ไม่ได้กึ่งหลวมนะครับมันเป็นที่ลูกปืนนะครับลูกปืนนี่ นี่ แคมเขาไม่ได้หลวมนะครับแคมบ่าตัวนี้ไม่ได้หลวมนะถ้าลูกปืนใหม่ก็ฟิตอยู่แต่ตัวนี้ลูกปืนก็คือผมกัดออกนะครับนี่ เห็นไหมดูสังเกตผิว นี่ผิวผมกัดออกนะครับกัดเพื่อให้มันใส่ลูกปืนอย่างเงี้ยได้ง่ายนะครับ นะเพื่อให้ลูกปืนมันหลวม เพื่อที่ จะถอดสับเปลี่ยนลองทุกอย่างนะมันจะได้ง่ายนะครับรวดเร็วไม่ต้องไป อัดออกอัดเข้าบ่อยเสียเวลาเราอัดออกอัดเข้านะครับถ้าเราใส่เงี้ยเนี่ยมันก็เอาออกเอาเข้าง่าย เพื่อที่จะลองดูนะครับ นี่ อ่าหลุดแล้วเห็นไหม หลวมเกินไป ปึ๊บ แป๊บนึงหาค้อนก่อน หนึ่งนะเดี๋ยวผมต่อนี่ดูก่อน นี่นะครับ หาแสงแป๊บนึง นี่ นี่คือแปลงเสร็จแล้วนะครับนี่ นี่ มันจะไม่โผล่นะครับลูกปืนจะไม่ได้โผล่มาหรือว่าเสมอกับเนื้อมิเนียมของฝานะครับมันจะยุบลงนิดนึงเนี่ยนิดนึงพอเราลิปเล็บเนี่ยจิกได้นะครับเนี่ย เพื่อที่จะขันน็อตล็อกแหวนเนี่ยให้มัน ไม่ขยับเลยนะครับตัวนี้คือฟิตพอดีเลยนะครับนี่ ขันล็อกมันก็จะไม่บีบลูกปืนนะครับนี่ โอเคนะครับตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว แต่เวลาใส่เนี่ยมันจะยากกว่าของ ตัวใหม่หน่อยนะครับ เพราะว่า พอมันสั้นพอมันเนื้อตรงฝาตัวนี้มันก็สั้นไปด้วยนะครับเนี่ย บริเวณนี้มันสั้นไปด้วยนะครับนี่ เสร็จแล้วตอนนี้พร้อมส่งกลับแล้วนะครับไปใส่ฝาตัวเก่าได้เลย นะครับของคุณอะไร สิริโชคนะครับสิริโชค นะครับจากจังหวัด จังหวัดอะไรวะ ฉีกขาดไปแล้วนะครับนะนี่พร้อมส่งกลับแล้วนะครับผม สนใจส่งทำได้นะครับหรือว่าจะไปทำตามได้ไปสั่งลงกลึงทำตามได้นะครับ ตัดฝั่งลูกปืนฝั่งเล็กออกสามมิลกลึงเข้าสามมิลแค่นั้นนะครับ คลิปนี้มาสอนแค่นี้ครับผมเพราะว่าหลายคนขอกันมาเยอะบางคนก็ขี่ตัวเก่าไม่อยากเปลี่ยนฝาเป็นฝาตัวใหม่ สำหรับใครจะเปลี่ยนฝาตัวใหม่ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับรูทุกอย่างตรงกันใช้ด้วยกันได้หมดนะครับขอบคุณครับ